มาเจ้า มาเจ้า วันนี้นอกจากต๋ำส้มนะเจ้าเน่อ แล้วก็อันนี้เป๋นโครงไก่ อี่แม่เป๋นคนหมักนะเจ้า หมักต๋ำใส่เม็ดหอมป้อมนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปเยียะกิ๋นตวยกั๋น แล้วเฮาก็มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า ปะเจ้า
นัวนิดหน่อย เอาใส่มา
สวย ว้า เดี๋ยวชิมจ้า เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะจิมกำก่อน มาแม่ <laughs> แม่ก่ำลังจะตักหื้อจิม ป้าโล นี่จ้ะ ต๋ำส้มฝีมืออี่แม่ ใส่บักกอกไปตวย ก็เด็ดกรอบขนาด แม่ มา ไก่ย่างเนื้อแดงของฝีมืออี่แม่ ย่างออกมาแล้วมันจะหอมสอดๆ เจ้า เพราะนี่เจ้า น่ากิ๋นขนาดเจ้า เดี๋ยวรอต๋ำส้มอี่แม่กำ ต๋ำส้มฝีมืออี่แม่เจ้า ต๋ำบ้านๆ นะเจ้า รสชาตินี่แล้วแต่คนชอบเจ้า ใผมักจาใดก็ปรุงจานั้นเจ้า ปะเจ้า ไปกิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า ปะ